ว่าใน5 นาทีนี้ท่านหยุดยิงหยุดปฏิบัติการได้หรือไม่ เคลียร์กระสุนในลำกล้อง เคลียร์กระสุนก่อน เอาเวทีว่ากันต่อไปนะครับแต่ว่า แนวทางที่เราควรจะพูดคุยกันนับจากนี้ จะไม่ใช่แนวทางที่จะนำไปสู่การปะทะแลกชีวิตกันในคืนนี้นะครับจะเป็นแนวทางที่เรารวมความคิดรวมความรู้สึกกันเท่านั้นพี่น้องครับ พี่น้องครับ เครื่องกระสุนทั้งหลายเหล่านี้ ก็จะเป็นหลักฐานนะครับ ในการที่จะเอามาแสดง ต่อสื่อมวลชน ต่อสาธารณชน ว่ากำลังทหารภายในการ เข้ามาทำร้าย ร่างกายและเข็นฆ่าชีวิตประชาชนเอาละครับวางไว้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 วางลงไว้ครับวางลงไว้ เคลียร์เครื่องกระสุนนะครับเคลียร์เครื่องกระสุนแล้ววางไว้ เอาถอยเลยครับผู้ที่เกี่ยวข้องตอนนั้นควบคุมอาวุธครับเอาถอยถอยถอย เอานะครับพี่น้อง ผมนั่งกับท่านอยู่ที่นี่จะรอผลตอบกลับจากฝ่ายทหารนะครับ เอาเวทีว่ากันต่อนะครับใจเย็นๆนะครับพี่น้องสงบอย่าให้ความสูญเสียของพี่น้องเราที่เสียสละไปแล้วสูญเปล่าเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบแต่เวลานี้ต้องทำให้ที่นี่ปลอดภัยที่สุดก่อนนะครับเอาเชิญครับ
ครับปรบมือให้กำลังใจกับณัฐวุฒิ ใสยเกื้อครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ วันนี้เป็นวันที่เศร้าที่สุดในชีวิตของผมครับ พี่น้องก็รู้สึกอย่างเดียวกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราต้องอยู่ในอาการสงบเพื่อไว้อาลัยให้กับพี่น้องของเราครับพี่น้องครับ เรื่องหน้าที่ ในการที่จะปรับเปลี่ยนยุทธวิธี
ครับพี่น้องครับก็การถ่ายทอดก็จะขาดเป็นช่วงระยะอย่างนี้นะครับก็ด้วยเหตุผลที่ว่าคลื่นนั้นจะถูกกวนอยู่ตลอดเวลาซึ่งจริงๆแล้วขณะนี้เราไปซื้อจานใหม่เพื่อที่จะให้การถ่ายทอดนั้นได้ชัดเจนขึ้น แต่คิดว่าขณะนี้นะ
ไปฝาก
อ้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นพยาบาลความจริงวันนี้เพื่อป้องกันพยานอันตรายต่างๆที่จะเกิดกับเด็กเล็กครับ เป็นพยาบาลความจริงวันนี้มีที่ปลอดภัยสำหรับลูกหลานของท่านรับรองได้ว่าจะ ของความจริงวันนี้ครับพี่น้องครับ ประวัติศาสตร์ในวันนี้ จะเป็นประวัติศาสตร์หน้า ของชาติเราไปจรนานชั่วกับกัน ว่า โดยสอง
เอาละครับก็ขาดเป็นช่วงๆอย่างนี้อย่างที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณพร้อมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ การต่อสู้ ย่อมมีสิ่งสูญเสีย เรารู้สึกเสียใจ ที่เราสูญเสียพี่น้องที่ร่วมกันต่อสู้มายาวนาน เพราะฉะนั้นซ้ายมือพี่น้องเห็นไหมครับ รูปผู้เสียสละของเรา คือคุณลุงนวมทองไพวัน ต่อแต่นี้ไป เราก็จะมีนักรบประชาธิปไตย ของประชาชน จะได้ถูกจารึกไว้บนหน้าประวัติศาสตร์หน้านี้อีก และผู้ที่จะ มีความทุกข์ไปตลอดชาติ คือผู้ที่สั่งการเข่นฆ่าประชาชน ในนามของนปช.แดงทั้งแผ่นดิน ขอสัญญาว่า จะดูแลผู้สูญเสียซึ่งเป็นวีรบุรุษของคนเสื้อแดง อย่างดี ไม่ว่า จะนานสักแค่ไหน ไม่ว่าพี่น้องที่เหลือจะบาดเจ็บสาหัสสักเพียงไร เราขอให้คำมั่นสัญญาเพราะเราถือว่า พี่น้องของเรา มีความสำคัญทุกคน และชัยชนะที่เรากำลังจะได้มา ก็เป็นชัยชนะของพี่น้องเราเสื้อแดงทุกคนครับพี่น้องปรบมือให้กับผู้ที่สูญเสียด้วยความ ระลึก ถึงยิ่งครับพี่น้องครับ ลุงเนียมแก้วจินดา พี่น้องครับ บนเวทีแห่งนี้ ขอต้อนรับเกียรติอันชัดเจน ขอต้อนรับ นักรบวีรชนของคนเสื้อแดง พี่น้องครับ พี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพครับ เดี๋ยวพบคุณณัฐวุฒินะ พี่น้องครับ ผมได้รับการติดต่อ จากคนในรัฐบาล ชื่อนายกอบศักดิ์สภาวะ